กลับมาช่วงสุดท้ายของจับตาประเทศไทยนะครับช่วงนี้มาวิเคราะห์ทางด้านการเมืองกันโดยเฉพาะสถานะของรัฐบาลที่กำลังบริหารราชการแผ่นดินอยู่ณเวลานี้แล้วอนาคตที่เขามีการทำนายกันว่าตกลงใครจะได้เป็นฝ่ายค้านจะสีส้มหรือเปล่าหรือจะได้คะแนนมากแต่ไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาล
ครับ มันม
เรื่องนี้เราต้องคุยกัน
องข้ามช็อตไปนะแต่ว่าเฉพาะหน้าเนี่ยคุณต๊อบท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องที่จะ ยุบสภามายุบสภา อภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่อย่างไรนะเป็นการชิงไหวชิงพริบกันระหว่าง
ครับ
แดงกับส้มตอนนี้
แดงส้ม
เป็นเกมอะไรรับลวงพรางกันนะฮะ เพราะว่าความลับที่ถูกเปิดเผยเมื่อวานคือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่าคุณเท้งนี่มาขอเขา ว่าเพื่อไทยเนี่ยเลื่อนยื่นอภิปรายไปก่อนให้ผ่านรัฐธรรมนูญวาระ3เสียก่อนแล้วค่อยไปยื่น นะซึ่งคุณเท้งก็ยอมรับนะ แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอนี่เป็นการบ้านที่พรรคเพื่อไทยกำลังคิดหนักว่าจะเอายังไงแล้วอนาคตสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไงไปคุยกับใครครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลอยู่ในรายการแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์สุวิชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมแม่ฟังเรื่องนี้แล้วนะผมบอกได้คำเดียวว่าการที่คุณจุลพันธ์ใช่ไหมที่คุณมาแฉ
ใช่
ใช่
คุณจุลพันธ์มาแฉเนี่ยเพื่อสร้างรอย บาดหมาง ระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงิน
เหรอฮะ อ๋อ
ชัดเจนเลยเพราะอะไรรู้ไหมพี่สำราญ
ครับ
ครับ
เพราะว่า คล้ายๆกับบอกไปเลยว่าถ้าสมมุติว่าทาง อะไรนะทางพรรคเพื่อไทยไม่ยื่นอภิปรายนะเพราะต้องการรอให้รัฐธรรมนูญผ่านก่อน
ครับ
นั่นหมาย ไม่ยื่นอภิปรายรอไปก่อนโดยยังไม่ยื่นโดยไม่พูดอะไรเลย
อืม
นั่นหมายความว่า สีน้ำเงินกำลังจะโดนสีส้มหลอก
อ๋อ
ด้วยการให้รัฐธรรมนูญผ่านก่อนแล้วจากนั้นแล้วเนี่ย
จะยืด
พอสีแดงยื่นอภิปรายปุ๊บสีส้มก็ไม่มีความเป็นต้องอุ้มสีน้ำเงินอีกต่อไป
อ๋อทำให้น้ำเงินไม่ไว้ใจส้ม อย่างนั้นใช่ไหม
ทำให้เป็นการพูดอย่างนี้ปั๊บทำให้น้ำเงินพอได้ยินเสียงอ่ะพี่สำราญลองคิดดูที่พี่สำราญเป็นนายกอนุทินอ่ะ อ้าวพอถึงเวลา ตัวเองต้องการแล้วสีส้มต้องการรัฐธรรมนูญอ่ะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็เตรียมลอยแพรัฐบาลอนุทินเลย
อ๋อ อืมแต่
นึกภาพสิครับ
ครับครับ
อย่างนี้คุณอนุทินพอรู้ข่าวแล้วอันนี้ข่าวนี้ไม่ต้องเป็นข่าววงในนะ
อ่า
คุณจุลพันธ์พูดเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วคุณเองก็ยอมรับ
อ่า
โอ้ยอันนี้ผมการันตีได้เลย รัฐธรรมนูญไม่ได้ใช้แล้วครับยุบก่อนแน่นอน
แบบนี้ยุบก่อนแน่นอนเดี๋ยวที่ยุบก่อนผ่านวาระสาม
ยุบก่อนแน่นอน
หรือ
แน่นอนครับแน่นอนครับเพราะเขาไม่รอ
ก่อนวาระสาม
ดูแล้วเนี่ยสีน้ำเงินบอกถ้าอย่างนี้เกมนี้คุณก็คือต้องการบีบผมสิถึงคุณต้องการได้เมื่อคุณได้ที่คุณต้องการแล้วคุณก็ถีบหัวเรือส่งเลย
อืม
ดังนั้นที่เขามีไทม์ไลน์อย่างนี้อาจารย์สุวิชาเขาบอกว่า8 ถึง 10 ธันวาคมนี้จะเปิดวิสามัญเพื่อลงวาระ2และทิ้งไว้15 วันจะไปลงมติวาระ3นี่ประมาณวันที่27 26 ธันวาน้องต๊อบ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนี่วาระ3ถ้าผ่านก็เดินหน้าต่อถ้าไม่ผ่านก็ลิเกเลิก อาจารย์คิดว่ามันจะออกยังไงฮะ
เอางี้ ผมว่านะ ผมว่าไม่รู้นะผมไม่รู้คุณอนุทินจะตัดสินใจยอมเปิด วาระพิเศษหรือเปล่า แต่ข่าวที่ออกมาอย่างนี้เนี่ยคุณอนุทินในทางการเมืองสามารถออกมาพูดได้ว่า
ครับ
ถ้าพรรคสีส้มทำแบบนี้ก็หมายความว่าเมื่อตัวเองได้ต้องการแล้ว ก็เตรียมจะถีบหัวเรือส่ง
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นแล้วก็ปล่อยให้พรรครัฐบาลเนี่ยอยู่ในภาวะที่ล่อแหลมอันตรายในการที่ถูกยกมืออภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
เพราะหลังจากสีส้มได้ตรงนี้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรการันตีนะครับว่าสีส้มจะอุ้มต่อ
อ่าอ่า
คือก่อนที่อย่างนี้ สมมุติว่ามีการยื่นอภิปราย นะครับนะแล้ว สมมติรัฐธรรมนูญยังไม่ผ่านสีส้มอาจจะให้รับปากว่า
อืม
จะอุ้มแต่อันนั้นก็ไม่การันตี 100% แล้วว่าจะอุ้มจริงหรือเปล่าพอมีประเด็นอย่างนี้โอ้ยิ่งชัดเจนเลยว่าถ้าเขาได้ต้องการแล้วเขาไม่อุ้มแล้ว
อืม ดังนั้นนี่ต่อให้เพื่อไทยยอมชะลอในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรอผ่านวาระสามเสียก่อนเนี่ยนะ คุณอนุทินก็อาจจะไม่ใช้เป็นปัจจัยเงื่อนไขในการตัดสินใจแล้วคือยุบเลย
ผมว่าเขายุบเลยคืองี้อ่ะคืองี้เขาจะมีเปิดวาระ2 3 2ก่อนใช่ไหมอะไรนะ
เปิดว่าวิสามัญพิจารณาวาระสอง
คุณอนุทินอาจจะยอมให้เปิดวาระ2
อ๋อ
อาจจะยอมเปิดวาระ2ตามที่ต้องการ
ครับ
พอวาระ2เสร็จยุบเลยก็คือผู้ใดทำเสร็จก็ ไร้ก็คือไม่มีความหมายอ่ะ
ชิงยุบก่อนซักฟอกจะเกิด
อ๋อ คือแม้ยื่นว่างั้นเนี่ย
นะครับอาจจะใช้ต้องใช้วิธีนี้
แต่ถ้า
เพราะผมดูแววแล้วเนี่ยมันโอ้คุณอนุทินถ้าคิดถึงดิพี่สำราญถ้าเราเป็นนายกอ่ะ
เออ
เกมอย่างนี้อันตรายมากสำหรับเราเพราะว่าเราไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างมากเราคือรัฐบาลเสียงข้างน้อยมันพร้อมตายเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ยกเว้นว่าพรรคประชาชนมายืนยันว่าขอให้ไปถึงวาระสามผลจะเป็นยังไงพวกผมก็จะไม่ยื่นนั่นก็อีกเรื่องใช่ไหมอาจารย์สุวิชา
ต่อให้พรรคประชาชนยืนยันว่าพรรคประชาชนยืนยันว่าถ้าผ่านวาระ3แล้วเนี่ย ผมก็ยังอุ้มต่อ อยู่กับคุณต่อจนถึงมกราเลย ก็คือของ เนี่ย คำถามคือ สีน้ำเงิน จะมั่นใจได้ไง
อ๋อ
จะมั่นใจได้ไงเพราะว่าถ้าอย่างที่ผมเคยพูดไงว่าถ้าในกรณีที่สีส้มเขาโทษทีครับสีแดงเขามีข้อมูล อภิปรายไม่ไว้วางใจสีน้ำเงินเยอะๆเข้าเกิดมันมีประเด็นบางอย่างเกิดประเด็นชัดขึ้นมาคำถามคือสีส้มจะกล้าอุ้มหรอ
อืม
อุ้มแล้วเกิดสมมุติว่า FC เขาไม่พอใจขึ้นมาจะทำยังไง
ครับครับครับ
ครับ แต่สีแดงหรือเพื่อไทยเนี่ยเขาพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกก็คือตัวคุณสมบัติปัญหาทุจริตคอร์รัปชันและวิกฤตชายแดนอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เพียงพอไหมฮะเขาแทงกั๊กกันไหมหรือว่าเสียงแตก
คือผมว่า
สำหรับเพื่อไทยอ่ะ
เขาจงใจเปิดแผลเก่าๆนะมันเป็นแผลเก่านะไม่ใช่เป็นแผลที่เกิดจากตอนนี้นะ
ครับ
จงใจเปิดแผลเก่าเพื่อ วัดใจสีส้มว่าจะเอายังไง
อืม วัดใจสีส้ม
นะครับซึ่ง FC สีส้มเนี่ย ก็คงจะมองแล้วว่าเอาไงถ้าสมมติสีส้มบอกอุ้ม FC ส่วนหนึ่งจะถอยทันที
ครับ
ถ้าสีส้มบอกว่า ไม่อุ้มแล้วก็ไม่เหยียบคืออยู่นิ่งๆอ่ะอย่างนี้สีน้ำเงินก็ลำบากสิ
สุดท้ายแล้วอาจารย์สุวิชาถ้าฟันธงกันแบบโอเคแหละคำอธิบายเหตุผลเนี่ยเรายังเวลาน้อยในการอธิบายแต่ถ้าในความเชื่ออาจารย์สุวิชาคิดว่า เพื่อไทย จะยอมคำร้องขอของพรรคส้มไหม ขอให้ชะลอไปก่อน
ผมว่าการที่เขาเปิดข้อนี้ขึ้นมาเขาต้องการสร้างความบาดหมางระหว่างส้ม กับน้ำเงินแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เขาจะดูความบาดหมางนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่
นะครับ ดูความบาดหมางนี้ก่อนเขาอาจจะใช้วิธีการขู่ไปเรื่อยๆว่าจะเปิดจะเปิดจะเปิด
อ๋อ
อ่า
นะครับนะ เพื่อถ่วงเวลาไว้สำหรับถ่วงเวลาสีน้ำเงิน
เขาจะรอดูสัก8 วัน 10วัน
เช่นสมมติว่าจะเปิดจะเปิด คือเขาต้องการดูนี้เขาต้องการดูว่า ขู่ไปเรื่อยๆว่าจะเปิดแต่ยังไม่เปิดดูซิว่าสีน้ำเงินเนี่ยจะเปิด อะไรนะไอ้สมัยวิสามัญเรื่องรัฐธรรมนูญพิเศษไหม ถ้าสีน้ำเงิน ไม่เปิด นั่นก็หมายว่าเป็นการยิ่งการสร้างความบาดหมางระหว่างน้ำเงินกับส้มเพิ่มขึ้น
อืม
ถ้าสีน้ำเงินเปิดเมื่อไหร่ เขาอาจจะหาช่อง รีบยื่น
อ๋อ
นะครับซึ่งแน่นอนพอเปิดปุ๊บยังไม่ได้พิจารณาเลยสีน้ำเงินอาจจะยุบแล้วก็ได้
คำว่าเปิดคือเปิดวิสามัญนะ
ใช่ใช่
ครับครับ
ฉะนั้นผมว่าเกมนี้สีน้ำเงินเนี่ยพยายามจะล่อให้ส้มกันไอ้สีแดงล่อให้ส้มกับน้ำเงินซัดกันอะ ให้มันมีบาดหมางกันให้ได้
ให้บาดหมาง
แต่แน่นอนสิ่งที่สีแดงต้องการก็คือให้ยุบอะเพราะเขาต้องการกลับสู่อำนาจ ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นกลับสู่อำนาจแบบยังไงก็ตาม
ฟังไปฟังมาเนี่ยสีแดงก็ไม่ธรรมดานะโหดเหมือนกันนะนี่ทำไปเล่นไป
เก๋าเกม
โหดเหมือนกันเพราะว่า คือการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยคุณอนุทินเนี่ยมันทำให้สามารถทำงานมันไม่ทำงานลำบาก
อ๋อทีนี้อาจารย์
ครับ
พอทำงานลำบากเนี่ยมันก็มีคนเล่นเกมได้เยอะมาก
ใช่ใช่ ส่งท้ายสักนิดหนึ่งอาจารย์อยู่กับโพลเนี่ยดูอาการของพรรคสีแดงแล้วเนี่ยนะเพื่อไทยนี่ดูแล้วนี่ทั้งพรรคทั้งนายกหนึ่งแคนดิเดตนายกนี่
แคนดิเดต
ไม่ดีเลยนะไส้ในเป็นยัง
ไม่ดีเลยครับคะแนนหล่นเพราะว่าเขามีแต่คะแนนเฉพาะภาคเหนืออีสาน
ฮะ
หล่นนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาหล่นหมดเลย แล้วอีสานเหนือก็หล่นลงมาเยอะด้วยจากคราวก่อน
ฮะ
ผมว่าเขาคงต้องปรับขนาดใหญ่อะนะแค่โชว์ตัวนั่งใส่เสื้อขาวยิ้มแถลงกันวันนั้นไม่ใช่ละต้องปรับใหม่อีกรอบนึงละ
อ๋อเหรอ
ที่สำคัญก็คือว่า ต้องเน้นเรื่องนี้ก่อนเลยหยุดเลือดไหลออก
อ๋อ
อืม
เพราะมันออกวันละหยดสองหยดเกือบทุกวัน
ใช่ ทุกวันฮะ
ถ้า เดือนหน้าเนี่ยเขาจะเปิดแคนดิเดตนายกแล้วเนี่ยนะถ้ายังเป็นชื่อเดิมๆ4-5 ชื่อนี่อาจารย์สุวิชาประเมินยังไงฮะ
ผมว่าถ้าเป็นชื่อเดิมๆนะก็อาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่อาจจะเพียงแค่
ฮะ
นะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับคนที่เป็น FC ตัวจริงเสียงจริงของพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณนะ ซึ่งมันอยู่10 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ 11% ประมาณเนี้ย
ฮะ
FC ตัวจริงอ่ะคงจะ happy อ่ะที่มีตระกูลชินวัตรอยู่ในแคนดิเดตอ่ะ
อืม
แต่คำถามคือว่ามันจะสามารถเอา FC เก่ากลับมาได้หรือไม่อันนี้ต้องตั้งคำถามเพราะ FC เก่าที่หนีออกไปเนี่ยก็เพราะเนื่องจากว่าไม่พอใจตระกูลชินวัตรไงก็คือไม่พอใจนายกโดยตรงนั่นแหละนายกอุ๊งอิ๊งอ่ะ
อืมอืมอืม ประเมินโดยตัวเลขโดยที่ทำโพลมาเนี่ยนะฮะ สารวันเตี้ยลงอย่างนี้นี่เพื่อไทยจะเหลือสักกี่ที่นั่งโดยเราดูโพลนะ คำนวณจากโพลเนี่ย
ผมว่าลดมาครึ่งหนึ่งนะน่าจะเหลือสัก70
โอ้ครึ่งเลยเหรอ
70
นะครับผมว่าน่าจะเหลือสัก70แต่ถ้ามีเลือดไหลออกไปก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน
น้อยกว่านี้อีก
โอ้โห70 70 70
นะครับแต่ณปัจจุบันผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ประมาณ70เพราะดูจากคะแนนของ แต่ละภาคแล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมาภาคกลางภาคตะวันออกเห็นว่าคะแนนมันร่วง คือคะแนนมันหายไปเลยอะ
70 นี้
นะครับแต่ขณะที่ภาคเหนือภาคอีสานยังพอมีคะแนนแต่ว่าหล่นจากเดิมเยอะ
70นี้หายไปอยู่กับใครอาจารย์สุวิชา
ส่วนหนึ่งตอนนี้ส่วนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะไปสีน้ำเงินแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่เฉยๆและอีกส่วนนะครับผมว่าอยู่ในส่วนของคนที่ยังไม่ตัดสินใจเยอะมากอยู่ในกลุ่มนี้เยอะมาก
อ๋อ ครับครับ
ขอรอดูเวลาก่อนแต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ย้อนกลับไปสีแดง
ครับวันอาทิตย์นี้จะทำโพลภาคไหนฮะกรุงเทพป่ะภาคใต้
อาทิตย์นี้ภาคใต้ครับ
โอ้โห
ภาคใต้
ภาคใต้ภาคใต้ ตอนนี้
ครับอาทิตย์นี้ภาคใต้ผมว่าพี่น้องชาวใต้รออยู่แล้ว
กำลังเก็บข้อมูลอยู่ใช่ไหมกำลังเก็บข้อมูลอยู่
ใช่ครับใช่ครับก็เก็บมาแล้วส่วนหนึ่งเก็บก่อนน้ำท่วมแล้วก็เก็บช่วงน้ำท่วม
<laughs> โอเคครับได้ตามนี้
แล้วแคนดิเดตที่ผ่านมา
ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ไม่ว้าวจริงๆขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณท่านทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผม
อาจารย์สุวิชาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อไทยจะยื่นนะฟังตามคำสัมภาษณ์
จะยื่น ใช
แต่ตอน่นี้เนี่ยคือให้ส้มกับ
ไหม
น้ำเงินเนี่ย
น้ำเงิน
ทะเลาะกันก่อน
ตีนก่อน
ตีกันก่อน
ท่านผู้ชมครับก็แสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับทางแพลตฟอร์มต่างๆของรายการนี่คือทั้งหมดของรายการจับตาประเทศไทยนะครับวันนี้ผมต๊อบ วุฒินันท์คุณสำราญรอดเพชรพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ